내게 다가와 환하게 웃어주네요. 별 하늘 아래 무지개 위로.
ความเดิมตอนที่แล้ว
ขอบคุณนะปุโระขอบคุณได้ขอบคุณครับผม อะอะไรนะ ไม่ด้วยความยินดีจ้ะ ไม่อยากเชื่อเลยมนุษย์จ๋าขอบคุณปีศาจเหรอเนี่ย คือผมไม่แน่ใจอุ้ย <laughs> ขอบคุณเช่นกันนะมันนะ happy จังเลย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเอานะครับเสียงกราพัวผม newzkung เกม Changed Special เองนะครับผมก็อีกเช่นเคยตอนที่ผ่านไปประมาณสามเดือนจากคราวที่แล้วที่เราทิ้งไว้เองนะครับผมก็คนสร้างเกมเขา update มา น้อยแล้วก็ไม่ได้อัพลง Steam เองนะผมทำให้ผมไม่เล่นต่อตอนที่ห่างหายกันไปก็เลยรอหวังว่าจะตุลาจะได้เล่นแต่ว่าประเด็นว่าตุลาเขาไม่ได้ลงดีเขาก็ยื้อมานานมากเพิ่งมาหาวิธีการได้ตอนพฤศจิกาเลยครับผมก็ตอนที่ลงคลิปอาจจะช้าหน่อยก็ขออภัยแล้วกันนะครับผมผมอาจจะแวะไปเล่นเกมนึงที่มีคนแนะนำมาเหมือนกันนะผมคล้ายสไตล์อันนี้คล้ายนี่สั้นๆหลังจากนี้นะผมถ้าเกิดว่าเชนไม่มาก็แนะนำให้ดูอีกเกมนึงนะผมเป็นเกมที่แนวแนวเดียวกันนะผมคล้ายๆกันแล้วก็เนื้อเรื่องน่าสนใจเหมือนกันเองนะผมก็ผมแปลไว้คร่าวๆอย่างนี้นะกันนะผมเดี๋ยวจะติดตามอันนี้เป็นชื่อซีรีส์แล้วกันนะผมส่วนตัวเกมเป็นยังไงนั้นก็เป็นรอติดตามแนวต่อไปแล้วกันนะผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมนี้ต่อก็กรุณารอกันหน่อยนะผมเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวเกมไม่ปล่อยทีก็เลยว่าเล่นไม่ค่อยได้นั่นเองนะผมมันมีแต่ว่า supporter จ่ายแพงก็เลยยังโอกาสที่จะได้เล่นน้อยนะผมเอาว่าตอนนี้หาโอกาสมาเล่นได้แล้วแล้วก็รอมานานแสนนานก็มาต่อกันเลยนะผมวันนี้เป็นตัวอิงที่อาจจะแปลได้ไม่สุดอาจจะมีช่วงที่แบบไปเป็นตัวภาษาจีนเก่าหรือภาษาสี่เหลี่ยมบ้างก็อาจจะมีปรับปรุงนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ผมหาได้นะผมเลยยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะผมแต่คิดว่าน่าจะเนี่ยก็มาเจอปุ๊บออกโอเคเออใช่ลืมไป story ตอนนี้ถึงตอนที่เอ่อปุโระเขามุดท่อไปข้างหลังนั่นเองนะผม เหลือหนังสือใหญ่อยู่เล่มนึงนั่นเองตอนนี้นะผมหนังสือเล่มใหญ่มากเป็นรูปร่างหนังสือที่ลักษณะไม่เหมือนกับเล่มอื่นเลยในรอบๆข้างนี้เลยใหญ่เหลือเกิน เล่มอื่นก็เล็กๆนิดเดียวนะผมเล่มนี้ตัวแบบใหญ่เท่าคือใหญ่เท่าตัวเราอะนึกออกปะตัวตัวละครคนแบบเด็กๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าใหญ่อยู่นะผมนั่นเองนะแล้วก็แอบส่องท่อที่เราเคยส่องได้ในหนมเพื่อดู เนี่ยอนาคตในหนมที่เราจะได้เจอนะผมโอเคซึ่งตอนนี้น่าได้เจอแล้วแต่ที่ยื้อนาแสนนานนะผมดูว่าจะได้จริงหรือมาหรือเปล่าแล้วกันนะก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ลองจริงนะผมตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นว่า ไม่ได้คือจบนะผมได้ปะ ได้โอเค อุ้ยมีน้ำเหรอหยดน้ำมันขวางทางไปได้ปะเนี่ยไปได้แน่นะได้แน่นะ โอเค ช่องว่างขนาดเล็กนะผมที่ลึกมากๆเลย Wide top narrow bottom คือแปลว่าตรงข้างข้างบนอาจจะแบบช่องใหญ่พอแต่พอลงข้างล่างก็จะแบบเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็ติดนั่นเองนะผมด้วย มันน่าจะโดดไม่ยากเท่าไหร่นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าบนหัวคุณพื้นที่โดดไม่พอก็เลยโดดลำบากแน่นอนมันแคบไป คุณควรจะลองผลักกล่องไป อ๋อ คือให้เราเอาดันกล่องเนี่ย ดันประเด็นคือต้องดันกล่องจากฝั่งตรงข้ามนี่นะผมที่เราเคย ผ่านๆมานะผมตรงนี้ไปไม่ได้ตอนนี้นะผมโอเค ค่อยๆเสพบรรยากาศไปนะผมตอนนี้ อันนี้ก็เล็กไปไม่ไม่ได้ผมจะไม่รีบวิ่งนะผมตอนนี้แล้วกันนะ โอเคนี่ไง เอ้ยอยู่ดิ หวัดดีให้มนุษย์มันนี่สิ ปุโรไม่เจอกันนานหลายเดือนเลย ขอบคุณนะที่เธอแวะผ่านมาที่นี่นะมนุษย์จ๋า ครับ นี่คือบ้านเขาเอง นี่รับสู่แหล่งกบดานของหมาป่าปุโระไงจ๊ะ ขนมอาหารความรกนี้เหมือนบ้านเราเลย <laughs> บ้านเรานี่นะใช่แหละ ว่าไง เธอถามว่าทำไมฉันถึงได้มาที่นี่แต่แรกกันหรอเนี่ย ที่นี่น่ะระบบท่อนั้นมันเชื่อมต่อถึงกันนะภายในตึกนี้ อย่างที่เห็นนะว่า มันไปทั่วทุกที่เลยด้วยอ่ะ ถ้าเธอคุ้นเคยกับลักษณะของที่นี่แล้วก็เธอจะไปได้ทุกที่นะถ้าผ่านท่อพวกนี้ไปอ่ะก็คืออยู่นานก็เลยรู้จุดที่พุ่งไปไหนกันไหนก็ได้นั่นเองนะผมอย่างก็ตามมนุษย์นั้นไม่มีทางที่จะเข้าท่อนั้นได้หรอกนะ เนื่องจากว่าตัวเล็กไป พวกเขาผ่านได้แค่จุดที่ใหญ่ๆตรงจุดปรับปรุงเท่านั้นนะ และสถานที่นี้ก็อยู่ห่างกำแพงจากห้องหนังสือมันแค่นิดเดียวด้วยนะรู้เปล่า ทางไปกลับระหว่างบ้านกับที่นั่นน่ะแป๊บเดียวก็ถึงเลยรู้เปล่าสะดวกสบายมากเลยอ่ะ <laughs> มีเด้งด้วย นี่ก็คือเตียงเจ้านะ มนุษย์จ๋า อาจจะหาโอกาสยากนิดนึงนะแต่ว่าเธอมาลองสนใจนั่งกับฉันไหมอ่ะนั่งด้วยกันสนใจบอ มีเรื่องอยากคุยกับเธอเยอะเลยอ่ะ เราเลือกได้ปะว่าไม่นะ <laughs> โอเคเราเลือกได้ไป save ก่อนนะผมโอเคตรงนี้กู save เนาะอ่า อ่า save ที่ไม่ save นานนะโอเคแล้วก็ยุดเดียบหมอนแล้วมีเด้งด้วยนะผมน่ารัก โอเคลองคุยห้องกันนะโอเคมีกล่องปากกาด้วยนะผมเดี๋ยวรู้แต่นะมนุษย์เคยเห็นสิ่งที่ mark ไว้หรือเปล่าที่ฉันวาดไว้ที่ฉันวาดไว้ในห้องของของเหลวปีศาจสีดำอ่ะ จำไม่ได้แล้วนานแล้วโทษทีน้ำดื่มดื่มได้นั่นนี้ได้กรองแล้วนะแล้วก็น่าจะสะอาดอ่ะนะน่าจะนะ อ่าฮะโอเคอันนี้มีอุ้ย อะไรน่ะตูดแล้วนะ โอเคจับแยกร่างนะผมไม่มีหัวจับแยกร่างแล้วตัวก็โอ้ไม่นะ ตัวขาวก็บอกว่า จะแบบจะสู้กับตัวใหญ่แต่ตัวแต่แต่ปุโรใหญ่กว่าเนี่ยปุโรบอกว่าแห่ตายซะ นานนี้ อายจังเลยนะ <laughs> ก็คือไอ้ตัวแพนด้าแดงที่ขู่กันในขนมคือทำท่าแบบจะขู่ให้แข็งแกร่งไงแข็งแกร่งแต่ตอนนี้ก็แข็งแกร่งกว่า <laughs> น่ารักเชียวอุ้ยเด้งได้โอ้เด้งได้ด้วยเด้ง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 นะโอเคอันนี้เล็กไปเข้าไม่ได้นะผมช่องท่อตรงนั้นนำไปสู่ห้องเก็บของชั้นบนนะแต่มีหมอแปลกๆคนหนึ่งนะที่ไปปิดทางไปห้องเก็บของนั้นไปไม่ได้เลยอ่ะ ก็เลยต้องใช้เวลานานในการกว่าจะไปได้นะในการอ้อมไปถ้าเกิดฉันต้องไปที่ห้องเก็บของนั้นน่ะ อืมหมอแปลกๆนะผม หมอแปลกแล้วก็มีส้มสดๆตรงนี้นะผม ฉันเอามาจากต้นไม้นะ อันนี้รู้แล้วครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งโอเคอีกเซตส้มสดๆนั่นเองนะผมโอเคแล้วก็ตรงนี้มันจะมีขนมอีกกองหนึ่งนะผมใช่ปะอ๋อไม่ใช่ขนมเป็นส้มอีกแล้วเนอะไอ้ขนมกองมาเลอะเทอะเลยนี่ผมจะนำเสนอมากเลยนะรู้ไหมมันคือขนมว่างอาหารว่างปุโระไงจ๊ะ อยากลองชิมไหมมนุษย์จ๋า <laughs> เยอะเหลือเกินลองไหมอ่าไม่ ก็ได้ลองไหนไหมสนใจเลือกช้อยใหม่ได้ปะ อ่าไม่จะเลือกช้อยใหม่โน โอเคเอาโหลดกลับมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ขอกินหน่อยแล้วกันนะโอเค try some ด้วยความยินดีจ้ากินเลย บทไม่มา ส้มพวกนี้นั้น มีความเป็น moisture นะผมแบบว่าชุ่มชื้นเองนะผมถึงแม้มันจะรสชาติแปลกๆก็ตามมันจะได้รสหวานแบบหวานหวานเลยนะเป็นส้มที่หวานมาก very sweet and sugar กับน้ำตาลเลยทีเดียวแก ก็ไม่เลวร้ายแล้วกันนะ อืม โอ้ใจขึ้นชอบแหละ ว่าแล้วเธอต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะ อืมมาหมดได้ปะ <laughs> เป็นขนม snack ปุโรในขนมแล้วก็รูปภาพอีกอย่างบางอย่างนะผม ปุโรในภาพวันนี้เหมือนจะก่อเรื่องบางอย่างนะเนี่ย วันที่ผ่านๆมาก่อนนั้นเนี่ยมันเหงามากๆเลยรู้ไหมอ่ะ อ๋อนี่ <laughs> ปุโรทำท่า แบบว่า <laughs> ซุกซนก็ว่าไปนะโอเค สำหรับการสื่อสารนั้นมันมี หลักการที่เรียกว่าความยากในการสื่อสารทางจิตวิทยา ตามชื่อที่ว่านะนะที่ว่าตามชื่อที่ว่านะที่ว่าความลำบากในการสื่อสารนี้ ก็เลยใช้จิตวิทยาในการมาสื่อสารก็คือการสื่อสารในการที่ต้องให้เกิดปัญหาก่อนแล้วก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้พวกเขา อืมอย่างเช่นว่าถ้าเพื่อนของคุณต้องการที่จะเปิดประตูที่ล็อกอยู่แล้วก็คุณก็ช่วยปลดล็อกให้เขาไงล่ะ ก็ช่วยไงกันแน่หรอที่วิธีช่วยที่เธอว่ามา ส่วนใหญ่เขาจะใช้วิธีการไปช่วยให้เลยทันทีโดยตรงเลยนะเพื่อปลดล็อกเพื่อนก็ได้ก็แน่ละเพื่อนทำงั้นใช่ไหมล่ะก็ดีแล้วแต่มีวิธีที่ดีกว่านี้นะ คุณสามารถขอให้เพื่อนลองเปิดประตูดูหลังจากผลลัพธ์ที่ไร้ประโยชน์นั้น การเลื่อนของประตูนั้นก็จะยกขึ้นมาและปัญหาก็จะลึกกว่าเดิมนี่คืออะไรวะ คือเหมือนจะสื่อว่าเพื่อนอยู่พร้อมช่วยแต่วิธีการช่วยก็คือสร้างปัญหามากกว่าเดิมเพื่อที่จะช่วยดีให้ได้ให้ดูมีประโยชน์นั่นเองนะผมซึ่งมันดูว่าเป็นเพื่อนที่ทุเรศมากแต่เอาเถอะ ในจุดจุดนี้นั้นคุณต้องแสดงความอยากจะช่วยเพื่อนเต็มเต็มที่แล้วกันนะและก็ทำการแนบเนียนในการที่แบบว่าไปปลดล็อกประตูอย่างราบรื่นให้ให้สถานการณ์มันดูอย่ายากอ่ะจัดการได้ง่ายๆนั่นเองนะก็ว่าไป ถ้าช่วยตรงๆแล้วก็เพื่อนของคุณก็จะว่าก็เปิดตู้เปิดได้นี่นะอะไรเงี้ยก็เลยเป็นแค่คนช่วยนั้นในตามหลักการ ก็ขอบคุณได้ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นกรณีที่ดีกว่านั้นก็คือมันจะได้ขอบคุณที่แบบช่วยแก้ปัญหานี้แล้วก็จะแบบรู้สึกดีกว่าเดิมนั่นเองก็ว่าไป ถ้าเกิดคุณพยายามจะลองหาเพื่อนแล้วก็แนะนำวิธีนี้กันนะให้ลองหาที่สิ่งที่ให้ลองช่วยเหลือเพื่อนในวิธีที่แก้ปัญหาลำบากแล้วก็ว่าไปนั่นเองเพื่อไปสู่อีกระดับหนึ่งก็ว่าไป อ่ะถ้าคุณช่วยเพื่อนได้แล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะทำการ ทำสิ่งที่เพื่อนทำไม่ได้ต่อไปและกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาทุกอย่างได้ในสิ่งที่เขาต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนคุณก็ชมคุณอย่างมากแล้วก็ยินดีที่คุณอยู่ข้างกายเขาสัมพันธ์กันอย่างแนบชิดแข็งแกร่ง และเทคนิคเหล่านี้นั้นทำให้คุณเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันได้ง่ายได้ใครเป็นคนนะนี่แหละที่เรียกว่าความยากในการสื่อสารทางจิตวิทยาก็ว่าไปนั่นเอง จะจะไม่อ่านอันนี้อีกเด็ดขาดเลยในชีวิตนี้ <laughs> มนุษย์ฉันจะทำให้เธอได้เห็นนะด้วยตัวเองเลย อ่าไม่อ่านแล้ว <laughs> โอเคลองกดเชิญนะโอเคแล้วก็ได้รู้ว่าปุโระได้อ่านสิ่งนี้แล้วก็ไอ้ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี่คือแทนที่เปิดให้ง่ายๆปุโระก็ทำการแบบว่าให้เราแก้ puzzle เองนั่นเองนะผมเลยว่าลำบากชีวิตเหลือเกินนะผมนี่คือรูปปุโระภาพวาดปุโระน่ารักน่าชังนะผม แล้วก็เตียงปุโระนั่นเองนะผมเป็นเตียงใหญ่เก่าๆสะอาดสะอ้านนะผมพวกที่นอนที่มีกลิ่นส้มเบาๆนิดนึงนั่นเองนะครับผม ว่าไงจ๊ะนอนไหมจ๊ะอ่ะ มาจะถึงวิ่งหนีก่อนนั้นนี่นะเนี่ยมนุษย์จ๋า ฉันทำอะไรผิดไปกันแน่หรอเนี่ย อ้าวเปล่านะ สวัสดีมนุษย์โอเคเราคุยได้นะผมชีวิตเป็นไงบ้างอนาคตแล้วก็ความยากที่บังเอิญเจอโอเคชีวิตเป็นไงบ้างเหรอ มีทั้งอาหารและน้ำในห้องสมุดนี้นะ แล้วก็สะดวกมากเลยในการเคลื่อนไหวผ่านท่อพวกนี้ไปด้วยอ่ะมันมีแอร์ด้วยนะรู้เปล่าที่ทำให้อุ่นในฤดูหนาวแล้วก็เย็นในฤดูร้อนด้วยเช่นกันน่ะ พอคิดดูแล้วก็เป็นที่บ้านที่ดีนะรู้ไหมที่เนี่ยสมบูรณ์แบบเลยด้วยอ่ะ ฉันอยู่ที่นี่ตั้งแต่ฉันทิ้งกลุ่มของหมาป่ามาแล้วนะเพื่อเรียนรู้อะไรเงี้ย อ่าโอเค ถามเรื่องตอบไปได้คือเผ่าพันธุ์เรื่องอาหารและน้ำเรื่องว่าเธอเบื่อไหมอ่ะ อ่าเผ่าพันธุ์เป็นไงบ้างเหรอฉันเป็นหมาป่าเดียวดายนะจ๊ะหมาป่าของเหลวเดียวดายอ่ะ สหมาป่าแล้ว การออกจากกลุ่มนั้นเป็นหมายความว่าเป็นการทรยศนะ อืม เพราะงั้นแล้วถึงอยากกลับไปก็กลับไม่ได้หรอกนะไม่มีใครรักฉันแน่ๆเลย อืม แต่ฉันไม่เสียใจหรอกนะ ฉันรู้สิ่งที่สัตว์ของเหลวอื่นไม่รู้ด้วยนะและฉันก็ได้เห็นสิ่งที่พวกไม่เคยเห็นเช่นกันแหละนะและตอนนี้นุชก็อยู่ฉันด้วยนะเนี่ย ถึงแม้ฉันเสียไปมากก็ตามก็ยังได้มากกลับมาเหมือนกันเช่นกันนะ happy จังเลยแก โอเคก็คือน่าจะคุยกันเรื่อยๆนะผมแล้วก็เราก็ตอบคำถามเดิมนะแล้วก็มาลอง choice ทุกอันนะผมที่เขามีให้คุยเลยนะอ่ะต่อไปลองถามเรื่องอาหารและน้ำต่อนะว่าเป็นไงบ้างนะโอเค อ่ะดูสิอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะฉันเก็บมาด้วยความยากลำบากแล้วรู้เปล่า น้ำอ่ะก็มาจากน้ำฝนนะที่ฉันเก็บมาใส่เหยือกไว้ มันก็กองนะรู้เปล่า ฉันไม่ต้องกินน้ำมากหรอกนะแต่ฉันต้องการน้ำเพื่อที่จะให้ดูแลต้นส้มไว้นะส้มนั้นอร่อยมากเลยแต่ก็เน่าเสียง่ายเหลือเกินฉันเรียนรู้จากหนังสือนะว่าต้องทำการแบบว่าตักส้มให้เป็นส้มแห้งอะไรเงี้ยทำให้อยู่นานกว่าเดิมมากขึ้นก็ว่าไป ส้มแห้งก็รสชาติดีเลยมันเก็บไว้ได้นานมากด้วยแล้วก็มีความแบบว่า หนึบๆอะไรเงี้ยด้วยนะใช้ได้พวกส้มแห้งนี่ว่าปูโรสแน็คนั่นเองอ๋ออันที่อยู่ในห่อเป็นแบนๆมันก็คือตักแห้งแล้วนั่นเองนะผมมันสมัยก่อนจะมีพวกไอ้น่ะขนมที่เคยแบบเป็นอะไรนะเปลือกส้มอันนี้ปะ ไม่แน่ใจว่ามีส่วนด้วยหรือเปล่าตรงนั้นนะผมเรื่องอันที่ฉันเรียนรู้จากหนังสือมาก็พยายามที่จะลองเลี้ยงสัตว์ที่เป็นของเหลวดูบ้างในฐานะอาหารฉุกเฉิน <laughs> อาหารอนาคตก็คือเหมือนเลี้ยงไก่เลี้ยงนั่นแหละหมูนะผม แต่ที่เห็นนะว่าห้องสมุดไงบ้างจากนั้นนะนะเละเทะเลยอ๋อคือเลี้ยงไม่ work นะผมนั่นเองนะที่ที่เคยพูดถึงในตอนได้ลางๆว่าเคยพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะผมตอนที่เรา part ที่แล้วนะก่อนหน้านี้นะในห้องสมุดนี่นะผมโอเคต่อไปเรื่องว่าเธอเบื่อไหมนะผม มันก็น่าเบื่อนะ ที่นี่มีอะไรทำเลยอ่ะบางครั้งฉันก็หลับทั้งวันเพื่อฆ่าเวลานะ มีใครให้คุยด้วยมีอะไรน่าสนใจเลยฉันก็ได้อ่านหนังสือกันหมดแล้วด้วยอ่ะ ที่นี่อ่ะมันเหมือนกับเกาะร้างเกาะหนึ่งนะที่แบบท่านโดนขังไว้อะไรเงี้ย อืมโอ้นะ ไม่ไปที่อื่นเหรอเนี่ย ที่อื่น สถานที่อย่างเนี้ยมันออกไปไม่ได้ง่ายหรอกนะฉันเป็นแค่สัตว์ของเหลวอ่อนแอด้วยนะทำไม่ได้หรอก เธอเธอแกร่งพอแล้วก็ฉันคงจะคุมร่างเธอไว้แล้วก็เอาไว้ที่นี่นะนะรู้ไหมแต่ฉันคิดว่าไม่น่า work ก็เลยล้มเลิกไปนะ <laughs> ว่าเราอ่อนแอสินะ <laughs> เด้ง เด้งหมอเล่นเลยโอเคต่อไปอ่ะลองเรื่องอนาคตต่อไปนะผม future plan อ่าเนื่องจากว่าไฟดับที่ผ่านมาทำให้ฉันเป็นห่วงนิดหน่อยนะ ว่าจะลงไปข้างล่างกับเธอต่อไปด้วยอ่ะ แต่พลังงานสำรองที่นี่หมดไปแล้วก็คงมีปัญหาแน่ๆเลยนะรู้ไหม แต่ฉันมีทางลัดที่จะหนีไปอยู่นะแต่สำหรับมนุษย์แล้วก็คงไกลหน่อยนะ คงไม่ง่ายที่สำหรับเธอที่จะไปได้อะ แต่ไม่แน่นะที่เธอจะไปท้องปั่นไฟก่อนฉันก็ได้นะรู้เปล่า ส่วนหลังจากนั้นก็ไม่รู้สิ ตามเธอไปดีไหมนะมนุษย์นายคิดว่าเราสองคนจะออกไปข้างนอกด้วยกันได้ไหมเนี่ย เอาว่าฉันเชื่อใจนายแล้วกันนะนั้นเลิกอะไรก็เลิกเลยฉันจะคอยช่วยเหลือ support นายแล้วกัน โอเค ทุก choice จะมีสาม choice ย่อยเยอะเหลือเกินนะโอเคเป็น part คุยกันนะปุโระให้คิดถึงหายคิดถึงนั่นเองนะผมอ่าเรื่องไฟดับ ไม่รู้ทำไมถึงมีไฟดับนะได้ยินแค่ว่าเสียงดังๆแบบแซ่บอะไรเงี้ยนะแล้วก็จากเครื่องห้องปั่นไฟอะไรเงี้ยจากชั้นล่างอ่ะ ไฟมันก็จู่ก็ดับไปเลยเครื่องปรับอากาศก็หยุดไปด้วยอ่ะแล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมดก็ใช้งานไม่ได้เลยอ่ะ ได้แต่ตอนนั้นไม่กี่ชั่วโมงไหนผลต่อหน้าตาฉันงี้ไงล่ะอ๋อคือไอ้แบ็คอ๋อคือตอนพลังงานไอ้ดับแล้วคือตอนที่เราออกจากเครื่องเนี่ยผมว่าอ่าฮะ ฉันรู้แค่นี้นะฉันหวังว่าสถานที่นี้จะไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นละกันผมว่าการที่ไฟดับจากไอ้เริ่มต้นเกมจะไม่ทำให้เรามีปัญหาในนะผมเอ๊ะไฟทั้งหมดในออฟฟิศมีปัญหาแล้วเนี่ยอันนี้หมายถึงไฟในออฟฟิศอ๋อไอห้องที่เราไอไฟปิดเปิดเรื่อยๆเนี่ยโอเคโอเค เผาฉันเป็นไงบ้างนะ จะแดกผมหมดเลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ยโอเค นี่ผมต้องมานั่งกดโอเคจนกว่าจะเจอ choice ไอ้เมื่อกี้นี้ใหม่โอเคแล้วก็ต่อไปเรื่องชั้นล่างนะครับผม ฉันไม่เคยลงไปชั้นล่างมาก่อนเลยอ่ะไม่คุ้นเคยกับเผ่าพันธุ์อื่นเนี่ยนะรู้ไหม นักวิจัยส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ด้านล่างนะทำให้สัตว์ของเหลวตัวอื่นมันจะมีความว่าพิเศษกว่าชั้นตรงเนี้ย มันดีจะมีพวกพิเศษนะที่แบบว่าชอบกินสัตว์ของเหลวสีดำก็ได้เหมือนกันนะ รู้สึกกลัวจังเลยพอคิดดูแล้วอ่ะแก หมอแปลกๆคนนั้นก็เดินไปเดินมาชั้นล่างเลยนะแล้วพวกเขานี่แหละทำให้ฉันไม่เคยกล้าไปข้างล่างเลยอ่ะเพราะตอนนี้ฉันไปห้องเก็บของอ่ะก็มาจะโดนเขาไล่ล่าฆ่าทุกทีเลยด้วยอ่ะ ในนิยายที่อ่านมาบอกว่าคนแปลกๆเนี่ยมันจะจับคนอื่นไปทดลองแย่ๆเลยนะรู้เปล่า โอ้เดี๋ยวนะฉันเป็น monster นี่หว่าก็ไม่มีปัญหาหรอกเนาะ ก็คือโดนทดลองเรียบร้อยแล้วอยู่แล้วแหละมั้งอะไรอย่างงี้ก็ไม่น่าโดนจับอีกใช่ไหมในความหมายของปุโระเองนะผม โอเคสุดท้ายเรื่องห้องปั่นไฟนะผม นั่นแหละที่นั่นแหละที่นั่นเลยเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สร้างไฟฟ้าได้ที่ส่งผ่านพลังงานไปทางท่อเล็กๆนะจากนี้ที่ทำให้ทุกที่ในเนี่ยมีไฟฟ้าใช้อ่ะ ห้องปั่นไฟอ่ะน้ำท่วมก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วนะแต่ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนอกจากนี้นะไอห้องฉลามวะเนี่ย ตอนนี้มีกลุ่มของสัตว์ของเหลวที่เป็นเนี่ย aquatic นะผมของเหลวสัตว์ทะเลชิบหายอะไรกัน ไอห้องฉลามหอยนี่เอง โอเคฉันไม่กล้าไปที่นั่นนะนะเวลาเจอมัน ไม่รู้วิธีว่ายน้ำนะอ่าฮะโอเค เรารู้สองข้อนี้หมดแล้วนะโอเคต่อไปเหลือข้อท้ายคือความยากที่บังเอิญเจอ ในเป็นมนุษย์ที่ดีมากเลยนะรู้ไหมจะมีชีวิตที่ดีมากที่ค้นหาคำตอบด้วยตัวเองได้ใช่ไหมล่ะถูกต้องไหม มั้งครับ แต่ก็นั่นแหละฉันจะพยายามช่วยเธอต่อไปด้วยนะกันนะถึงแม้เธอจะทำทุกอย่างก็ตามอ่ะ เอาล่ะฉันก็หวังว่าเธอจะอยู่กับฉันพักนึงกันนะมนุษย์จ๋าแต่นั้นคงเห็นกับตัวเกินไปนะจะขอให้เธอหยุดเพื่อฉันก็ไม่ได้นะ อืมขอคิดดูก่อนละกัน จะไม่ได้ออกจากห้องสมุดพักนึงเหมือนกันนะ ทางออกปกติก็ถูกกันไว้ด้วยอ่ะ แต่ว่ามันมีทางลับด้วยนะที่อยู่ข้างๆไปที่ต่อไปได้แถวๆเนี้ย ทางลับก็คือ ก็คือ คือ ลืมไปแล้วที่ไหนกันอ้าว แต่ฉันจำได้นะว่าฉันวาดภาพแผนที่ไว้ใน ห้องที่เป็นท่อทางฝั่งขวาไว้อะ ไปหาแล้วสิมนุษย์จ๋า อีกก็ตามลองเลี้ยวผ่านด้วยไปถึงไอ้อ๋อตัวนั้นปลาตัวนี้ไอ้เหลืองๆส้มๆที่ <laughs> ของเหลวเสือนะโอเคหรือมีตัวอื่นไหมเลี้ยวผ่าน <laughs> มีกลุ่มของเหลวขนาดใหญ่ตัวอื่นแน่ๆผมว่าที่ชอบกล่องโอเคพวกพวกสัตว์ของเหลวชอบกล่อง คล้ายๆสิงโตเสือนี่นะผมถ้าเกิดขยับกล่องแล้วก็อาจจะขยับ กลับเหรอ อ๋อแกล้งเป็นสายแกล้ง เป็นเพื่อนบ้านฉันเองนะที่อยู่ในท่อพวกนั้นน่ะ ระวังตัวด้วยกันนะมนุษย์จ๋า ขอบคุณที่บอกครับสุดมีแค่นี้เหรอเนี่ยโอเค เนี่ยไอเดียแมปโอเค วาดไปแล้วคือสุดก็คือเราคุย ข้อนี้มันก็โอ้โห ฉันลืมไปแล้วว่าไปทางลับนี่กันแน่นะใช้ความฉลาดของนายไปดูแผนที่ด้วยแล้วกันนะ แล้วถ้าเกิดเธออยากจะหยุดแล้วก็อยู่กับไปอยู่ได้ของฉันแล้วก็ก็ได้นะเสมอเลยด้วยก็ว่าไปไม่ได้เสมอใช่ไหม ก็คือโอเค เราต้องไปดูไอ้ทางเขาเหมือนว่าบอกว่าเนี่ยไปทางฝั่งขวานี่นมแล้วก็ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยแต่เราต้องทำการไปจากข้างบนไงเพื่อดันกล่องก่อนไอ้นม อืมโอ้ยโอเค อ๋อนึกว่านั่งสวัสดีมนุษย์จ๋าโอเคยังเป็นเรื่องเดิมนะผมคือก็คือเราไม่สามารถจะทำอะไรตรงนี้กับปุโรได้นั่งไม่ได้หรอ ไม่ให้นั่งหาแก อันนี้ดูไม่ได้นะโอเคส่วนก็คือต้องไปฝั่งซ้ายเนี่ยผมจำได้เหมือนกันนะโอเคก็ตรงนี้จะมีกล่องด้วยซึ่งมีของเล่นน้องนี่คืออะไรกันแน่เนี่ยเหยียบได้ไหมโอเคเป็นไรนะผมมีรูปส้มแน่นอนตรงนี้ใช่ไหมรูปเป็นรูปส้มก็ว่าไปอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ปักทางร้อยก็มีด้วยนี่เป็นรูปแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะโอเคก็มี รูปปุโระนะผมวาดอยู่มันเป็นสิ่งที่ปุโระวาดแหละผมว่านะผมโอเค Fishy neighbor เหรอเพื่อนบ้านที่เป็น fishy fishy นี่มันคือไงวะ ความหมายไม่ชัวร์อันนี้รูปภาพของหางของสัตว์ของเหลวโอเคเราต้องดันกล่องมานะผมว่าต้องไม่ใช่ดันกล่องต้องดันไออันเนี้ยเออใช่ดันกล่องถูกแล้ว อุ้ยเออ เอามาเฉย นึกว่าค้าง มีอะไรเหรอ ในแบบนี้จะเอากล่องนี้ดันไปในช่องว่างนะใช่ไหมเนี่ยช้าจังเลยอ่ะ แต่มนุษย์จ๋าพี่ขอฉันช่วยเหรอเนี่ย เรื่องวันนี้จัดการเองได้นะรู้เปล่าเดี๋ยวจัดให้ เอาคือเร็วกว่าโอเค น่า <laughs> รัก มนุษย์อย่าจับหางฉันดิคันนะจักรจี้จักรจี้ <laughs> น่ารักโอเคเนี่ยก็คือเราจับแบบว่ากดหางนั่นเองนมแล้วก็โอ้โหนึกว่าจะดักหน้าได้ไม่ได้นะโอเค ก็บอกว่าแต่แต่ต้องหางเขาจักรจี้ เอาละดีมากเลยเอาไปแล้ว เนาะ อันนี้ผมค้างนะตอนนี้ต้องรอให้กลับมาที่เดิมนั่นเองนะผมนี่ไงกลับที่เดิม เออโอเคทำได้ดีมากเลยแบบเป็นผู้ช่วยของเราเนี่ยนะผมว่าเขารู้ตำแหน่งเลยเมื่อกี้เขามองหันตามเราอยู่ด้วย โอเค ก็อันนี้สุดแต่ดันเองนะผมตอนเอเล่นภาคปกติอะไอ Change ปกตินะผมภาค special นี่คือดันให้ด้วยแก โอเคเดี๋ยว save กันนะผมเพราะผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไม่ save อาจจะอาจจะต้องเริ่มใหม่ไกลด้วยว่าเราเกือบเจอบางอย่างเนี้ย มันตรงนี้มันก็เนื้อเรื่องก็ยาวอยู่นะผมว่าจะมานั่งถึงตรงนี้ได้ก็นานอยู่โอเคดันไปเรียบร้อยแล้วโอเคตรงนี้ก็ ผมอันนี้โอเค น่าจะทางฝั่งนี้แหละนะครับผมเอ้ยแต่ทางนี้มีรูปภาพได้โอเค ปุโรหนึ่ง ปุโรสองปุโรสามปุโรสี่โอเคนี่รูปมุมเสยนะผมใช่ไหมหรือส่วนไหนของร่างกายปุโรไม่ค่อยชัวร์นะผมนั่นแหละอันนี้เป็นแบบว่าเซลฟี่ตัวเองจับกล้องสองมืออันนี้แบบตอนเบลอๆมีแบบท่าอ่อยๆนิดนึงมันดูติดเลนนิดหน่อยแล้วก็ใกล้หน้ากันไปโฟกัสไม่ชัดนิดหน่อยผมก็ว่าไป กาวโอเคปุโรเขากาวครับผมแล้วก็ตรงนี้ชิบหายแล้ว หมอผมเมื่อกี้ผิดผิดผิดช่อง หัวใช่ <laughs> no ปุโร ผมว่าเมื่อกี้ต้องเร็วต้องดันสะกันแล้วลงไปนั่นแหละวนไปรอบหนึ่ง แต่คือผมต้องว่าเข้านี้ออกใหม่ ให้ปุโรดันใหม่ปะเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องดันใหม่ ปุโร โอเคโอ้ยอ๋อกล่องมันไปนู่นโอเคโอเคกล่องนั้นมันฟิกนะโอเคดีแล้วแล้วดันแค่สองอันพอแล้วก็ดันที่ซ้ายอ่าเข้ามานี่นี่ไงเออตรงนี้ ดันผิดก็ชิดเปลี่ยนเองเนาะโอเคอันนี้ดันขึ้นเนาะผมว่าโอเคดันไปดันที่สุดอ่าได้แล้วโอเค เรียบร้อยแล้วก็เนี่ยฝั่งนี้เราต้องทำการดันอันนี้นะออกมาตรงนี้แล้วก็ วนอันนี้กลับมาตรงนี้แล้วก็นี่ไงอ่าเข้าช่องนี้นั่นเองเนาะจะได้ลงรูนี้ปั๊บเดินไปต่อทางขวาได้นั่นเองตัวไปกลับได้ปะตรงเนี้ยอุ้ยเฮ้ยอะไร ออกจากห้องท่อไม่ได้นะเธอสูญเสียโอกาสที่จะออกไปแล้วสัตว์ของเหลวสองตัวนั้นออกมาจากช่องว่างระหว่างกำแพงและจู่โจมคุณฮะ ทีละตัวทีละตัวค่อยเข้าหาคุณโดยมีแรงใจบางอย่างที่น่าสนใจมากที่จะสู้กับคุณเต็มที่เลยฮะ คุณหนีไปไหนไม่ได้คุณมีโอกาสที่จะบอกลาคุณโลด้วย คุณรู้ว่าถ้าเกิดเจอครั้งข้างหน้าแล้วก็ เขาจะได้เห็นคุณในรูปร่างแบบใหม่แล้ว ด่ามา โอ้ what the hell สัตว์ของเหลวตาแดงนั้นจับร่างคุณจากข้างหลังไม่ให้คุณหนีไปได้ขณะที่ตัวตาสีเหลืองนั้นก็ผลักคุณเข้าไปหาตัวตาแดงที่อยู่กำแพงนั้น ตัวตาแดงยังมีร่างกายที่ยังไม่ไม่เต็มตัวเลยยังมีแค่ส่วนบนนะโอเค ยังคงร่างส่วนล่างไม่ได้อยู่นะที่ยังเหลือๆอยู่ตอนนี้ อ่าฮะ แล้วก็มีของเหลวที่ไหลทั่วร่างของคุณเกิดเป็นลักษณะรูปร่างที่เหนียวเหนียวติดร่างกายแล้วก็เริ่มสร้างเป็น pattern ขึ้นมา อูมี cutscene ยาวเลยวัดดานี่ ตัวตาแดงก็เริ่มเกาะร่างกายของคุณช่องว่างระหว่างร่างกายของคุณกับร่างกายของมันนั้นก็ค่อยๆจางลงเรื่อยๆนะคุณเริ่มเบลอแล้วก็ รวมร่างกับมันแล้วเรียบร้อย อุ้งมือที่กอดร่างคุณไว้มันหลอมละลายไปกับร่างคุณรวมร่างกับแขนของคุณเองเข้ากับมัน <laughs> กลายเป็นอุ้งมือเดียวกันกับมันเลย คุณไม่เห็นข้างหลังคุณแต่คุณรู้ว่าร่างกายของตัวตาแดงนั้นกำลังซึมไปหาคุณเหมือนกับขนมหวานที่จมน้ำละลายน้ำ โอ้โหแล้วมันรวมโอ้โหอะไรวะเนี่ยนี่ไงฟิวชั่นร่างกับตัวแดงนะผม งานเปลี่ยนแปลงเริ่มเกิดขึ้นทั่วร่างของคุณ แล้วก็ว่าคุณใส่เสื้อผ้าทับลงไปจากข้างหลังคุณเจอตัวสัตว์ของตาแดงนี้นั่นเองคุณไม่มีทางที่จะสู้กลับไปได้เลย มันใส่ร่างกายของมันเข้าไปในร่างกายของคุณรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างคุณทั้งสอง ร่างกายของคุณแทนที่ได้มันแล้ว เริ่มมี pattern ลายเดียวกับตัวสัตว์สีแดงนะคุณยังพอเห็นร่างกายส่วนหนึ่งของคุณอยู่แต่ว่าก็แค่เหลือแค่นั้นเองนะที่ยังเหลืออยู่นิดเดียว โอเคแล้วครับกัดหูฟูฟองแล้วหน้าของคุณยังไม่โดนของเหลวควบคุมแต่ว่าร่างกายสภาพเหมือนสัตว์เรียบร้อยแล้วคุณมีจมูกและฟันเหมือนกับหมาป่าที่เริ่มงอกออกมา ถึงแม้ร่างกายของตัวแดงจะยังไม่รวมร่างกับคุณเต็มที่นักหัวคุณกับหัวมันยังไม่เป็นหัวเดียวกันก็ยังมีการขยิบตาให้ตัวเหลืองนะ <laughs> ที่กำลังรอที่จะรวมร่างเพิ่มเติมขอด้วยก็ว่าไปนั่นเองนะผมน่าใช่ ตัวเหลืองที่โดดเดี่ยวก็เริ่มที่จะเดินเข้ามาใกล้ และเข้าหาคุณคุณคุมร่างกายของคุณไม่ได้เพราะร่างกายของคุณไม่ใช่ของคุณคนเดียวในตอนนี้ด้วย เอออะไรโอ้โหมันดู dark แต่วันนี้ คุณพยายามที่ดิ้นรนกับร่างกายของคุณที่ทำได้นะพยายามที่จะชะลอโอกาสที่จะโดนตัวเหลืองมารวมร่างด้วย แต่คุณต้องได้แค่มองมันรวมร่างของคุณนั่นเองนะเหมือนมันส่งเสื้อให้คุณตอนนี้อยู่นั่นเองนะครับผมก็ว่าไป คุณต้องคิดได้ว่าคนตะโกนเรียกความช่วยเหลือนะแต่สายเกินไปแล้ว ก่อนที่คุณได้ส่งเสียงอะไรไป ของของเหลวก็เข้าสู่ปากของคุณและเปลี่ยนรูปร่างคุณเป็นหน้าตาเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ตัวสีเหลืองดันคุณเข้าไปด้วยมือมันแล้วก็ทำให้หน้าของคุณกลายเป็นกึ่งของเหลวเรียบร้อยแล้วรวมร่างกัน โอ้โหเป็น สาม in three one อะไรวะเนี่ย ร่างกายของสองสัตว์ของเหลวนี้ตัวตาแดงตัวตาเหลืองรวมกันมีหัวแยกกันไปเป็นหัวคนละหัวกัน มันดูสับสนนะเนี่ยแต่ก็ happy ดีนะคือ เหมือน threesome ไงไม่รู้อะ แปลกมากอะ การฟิวชั่นครั้งนี้นั้นทำให้ร่างกายของคุณดูเหมือนเป็นสัตว์ของเหลวเลย และมันก็เป็น pattern ที่สวยงามมากด้วยนะที่เห็นตอนนี้ ความจำของเขาความจำของคุณก็เริ่มที่จะลุกเข้าหากันคุณลืมอดีตไปแล้วก็อยู่กับปัจจุบันตอนนี้เป็นสามตัวในหนึ่งเดียว What the hell is this เมื่อคุณรู้สึกตัวคุณก็นั่งบนพื้นตาแดงตาฟ้าตาเหลือง ก็คือเราตาฟ้าตรงกลางนะมีตัวตาแดงกับตาเหลืองข้างๆกันนิ่ม happy เป็นพี่น้องกันเรียบร้อยแล้วทั้งสามใช้ร่างกายเดียวกัน <laughs> วิญญาณเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมถึงกันนะความจำใหม่ก็เกิดขึ้นมาในหัวคุณก็เอ็กโคดังก้องไปในทั่วหัวคุณคุณจะไม่รู้ว่าจะเข้ากับพี่สาวน้องสาวคุณดีได้ไหมแต่ว่าอย่างน้อยทั้งสามหัวก็ยังมีร่างกายเดียวกันที่คุมกันได้นั่นเองก็ว่าไป ไปหาปุโระกันดีกว่าหลังจากนี้ดีกว่านะเซอร์ไพรส์เขาว่าเป็นอย่างนี้เลย Dark สัส dark โคตรอ่ะเป็น คือช็อกอ่ะ ผมช็อกอะไอฉากจบฉากนี้มากเลยมันยาวด้วยประเด็นคือแบบ ฉากพิเศษผมว่านี่เป็นฉากพิเศษที่ผมบังเอิญเจอได้นะผม โอ้แตะหัวแตะตัวแตะ elsewhere นี่คืออะไรวะ elsewhere แตะ elsewhere โอ้ จิ้มน่องจิ้มท้องจิ้มตูด